Meta หรือที่หลายคนยังติดปากเรียกกันว่า Facebook กำลังเดิมพันอนาคตทั้งหมดของบริษัทเลยนะครับ ไม่ใช่แค่กับเทคโนโลยีเดียว แต่เป็น 2 เทคโนโลยีที่อาจจะเข้ามาเปลี่ยนโลกของเราไปเลย นี่คือเรื่องราวของความทะเยอทะยาน ความเสี่ยงที่สูงมากๆ และคำถามสำคัญที่ว่า การเดิมพันครั้งใหญ่นี้ มันจะคุ้มค่าหรือเปล่า
ก่อนอื่นเลยนะครับ เรามาทำความเข้าใจกันก่อนว่า Meta คืออะไรกันแน่ จริง ๆ แล้ว Meta Platforms ก็คือบริษัทแม่ของ Facebook นั่นแหละครับ การเปลี่ยนชื่อนี้ก็เพื่อสะท้อนให้เห็นว่าทิศทางของบริษัทเขาเนี่ยมันไปไกลกว่าแค่โซเชียลมีเดียแล้วนะ
คือถ้าพูดถึง Meta ในปัจจุบันนะครับ อาณาจักรของเขาเนี่ยก็คือแอปพลิเคชันที่เราคุ้นเคยกันดีพวกนี้แหละครับ ซึ่งทั้งหมดนี้ก็คือรากฐานที่แข็งแกร่งมากๆ แล้วก็เป็นเหมือนเครื่องจักรผลิตเงินสดมหาศาลจากธุรกิจโฆษณาดิจิทัลนั่นเอง
แต่คำถามที่น่าสนใจก็คือว่า ถ้าธุรกิจปัจจุบันมันยังแข็งแกร่งทำเงินได้ดีขนาดนี้ แล้วทำไมล่ะครับทำไม Meta ถึงต้องทุ่มทรัพยากรมหาศาลไปกับการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่คำตอบก็คือ เขากำลังมองไปข้างหน้า มองไปยังอนาคตที่ไกลกว่านั้นเยอะเลยครับ และนี่แหละครับคือ 2 เสาหลักที่ Meta กำลังใช้สร้างอนาคตของตัวเองขึ้นมา นั่นก็คือปัญญาประดิษฐ์หรือ AI และโลกเสมือนจริงที่เราเรียกกันว่า Metaverse
กลยุทธ์ของ Meta เนี่ยนะครับเรามองเป็น 2 ส่วนใหญ่ ๆ ได้เลย ส่วนแรกก็คือ AI ที่เปรียบเสมือนเครื่องยนต์ที่เข้ามาติดเทอร์โบให้กับธุรกิจโฆษณาเดิมให้มันทรงพลังยิ่งขึ้นมาอีก ส่วนที่ 2 ก็คือ Metaverse อันนี้เป็นการเดิมพันระยะยาวเลยครับกับการสร้างอินเทอร์เน็ตยุคใหม่ขึ้นมาทั้งระบบ แน่นอนครับว่าความฝันที่มันยิ่งใหญ่ขนาดนี้ มันย่อมมีราคาที่ต้องจ่าย และนี่แหละครับคือจุดที่เรื่องราวเริ่มจะเข้มข้นขึ้นมาแล้ว เพราะว่าต้นทุนที่ว่าเนี่ยมันสูงแบบไม่น่าเชื่อเลยทีเดียว จุดเริ่มต้นที่ทำให้นักลงทุนหลายคนเริ่มกังวลใจเนี่ยมันมาจากประกาศนี้เลยครับ คือการเพิ่มงบลงทุนอีกมหาศาลให้กับโครงสร้างพื้นฐานด้าน AI คือมันไม่ใช่การลงทุนธรรมดานะครับ แต่มันเป็นสัญญาณบอกตลาดเลยว่า Meta พร้อมจะใช้เงินจำนวนมากในอีกไม่กี่ปีข้างหน้า โดยที่ยังไม่รู้ว่าจะได้ผลตอบแทนกลับมาเมื่อไหร่ แล้วนั่นแค่ส่วนของ AI นะครับ ลองมาดูตัวเลขนี้กันบ้าง โครงการ Metaverse เนี่ยขาดทุนสะสมไปแล้วกว่า 70,000 ล้านดอลลาร์ โอ้โห นี่คือการเผาเงินจำนวนมหาศาลเพื่อไล่ตามวิสัยทัศน์ ที่ก็ยังไม่รู้ว่าจะทำกำไรได้จริง ๆ เมื่อไหร่
แล้วตลาดหุ้นตอบสนองยังไงนั่นแหละครับ นี่เลยครับ ราคาหุ้นดิ่งลงไปกว่า 100 ดอลลาร์ นี่คือเสียงสะท้อนจากนักลงทุนโดยตรงเลยครับ ที่กังวลกับแผนการใช้จ่ายเงินที่มันดูเหมือนจะไม่มีที่สิ้นสุดของบริษัท
ประโยคนี้ผมว่ามันสรุปความรู้สึกของนักลงทุนได้ดีที่สุดเลยครับ คือความกังวลหลักๆ เลยก็คือ การทุ่มเงินไปกับโครงการที่ยังมองไม่เห็นผลตอบแทนที่ชัดเจน ซึ่งมันอาจจะส่งผลกระทบโดยตรงกับกำไรของบริษัทในระยะสั้นได้ ทีนี้การเดิมพันครั้งใหญ่นี้เนี่ยมันไม่ได้เกิดขึ้นแบบสบายๆนะครับ คือ Meta เองก็กำลังเจอกับแรงกดดันจากภายนอกที่หนักหน่วงมากๆ ทั้งจากคู่แข่งแล้วก็จากหน่วยงานกำกับดูแลต่างๆ ทั่วโลกเลย
เราอาจจะแบ่งความท้าทายออกเป็น 2 ด้านหลักๆนะครับ ด้านหนึ่งก็คือสงครามการแข่งขันที่ต้องสู้ในทุกๆ สมรภูมิเลย และอีกด้านหนึ่งก็คือการต่อสู้ทางกฎหมายที่อาจจะส่งผลกระทบต่อโครงสร้างของบริษัทโดยตรงได้เลยครับ
จะเห็นได้เลยว่าในแต่ละสนามรบเนี่ย Meta มีคู่แข่งที่น่ากลัวทั้งนั้นเลย ไม่ว่าจะเป็น Google กับ TikTok ในตลาดโฆษณา มี OpenAI Google Microsoft ในโลกของ AI แล้วก็ยังมี Apple ที่ส่ง Vision Pro ออกมาท้าชนในสมรภูมิ Metaverse อีก
ส่วนในสมรภูมิกฎหมายนี่ก็หนักไม่แพ้กันเลยครับ โดยเฉพาะคดีในสหรัฐ ที่อาจจะนำไปสู่การถูกบังคับให้ขาย Instagram และ WhatsApp ทิ้งไปเนี่ย โอ้โห อันนี้ถือว่าเป็นเดิมพันที่สูงมากๆสำหรับอนาคตของบริษัทเลยนะครับ
เอาละครับ หลังจากที่เราเห็นความเสี่ยง เห็นต้นทุนมหาศาลกันไปแล้ว ทีนี้เราลองมาเปลี่ยนมุมมองกันบ้าง มาดูกันว่าแล้วเส้นทางสู่ความสำเร็จ หรือผลตอบแทนที่ Meta เขาวาดฝันเอาไว้เนี่ย มันหน้าตาเป็นยังไง
ตารางนี้อธิบายกลยุทธ์ของ Meta ได้ชัดเจนมาก ๆ ครับ มันเหมือนบริษัทมี 2 ซีกเลย ซีกหนึ่งคือธุรกิจโฆษณาปัจจุบันที่กำไรเยอะมาก ทำหน้าที่เป็นเหมือนกระเป๋าตังค์คอยส่งเงินไปให้ อีกซีกหนึ่งก็คือ Reality Labs ที่แม้จะขาดทุนยับเยิน แต่เป้าหมายของมันคือการกลายเป็นอนาคตของบริษัท
แล้ว AI มันเข้ามาช่วยตรงไหน คือมันไม่ใช่แค่เรื่องเพ้อฝันในอนาคตนะครับ แต่มันกำลังช่วยให้ธุรกิจโฆษณาทำเงินได้มากขึ้น วันนี้เลย ด้วยการช่วยหาลูกค้าที่ใช่เป๊ะๆให้กับคนลงโฆษณา แล้วก็ยังช่วยสร้างโฆษณาให้เองโดยอัตโนมัติอีกด้วย ซึ่งทั้งหมดนี้มันก็แปลว่าคนลงโฆษณาได้ผลตอบแทนที่คุ้มค่ากว่าเดิมนั่นเอง
และนี่คือหลักฐานที่จับต้องได้เลยครับ การลงทุนใน AI เนี่ยมันเริ่มให้ผลตอบแทนแล้วจริง ๆ โดยการเติบโตของรายได้ที่น่าประทับใจมาก ซึ่งมันก็พิสูจน์ให้เห็นว่ากลยุทธ์นี้กำลังทำงานได้ผลดีกับธุรกิจหลักของบริษัท ส่วน Metaverse แม้จะยังดูเป็นเรื่องของอนาคตนะครับ แต่โอกาสของมันเนี่ยมันยิ่งใหญ่มากเลยนะ คือถ้า Meta ทำสำเร็จเขาจะไม่ใช่แค่ผู้เล่นคนหนึ่งในอินเทอร์เน็ตยุคใหม่ แต่เขาจะเป็นคนสร้างแพลตฟอร์มและระบบนิเวศทั้งหมดเลย ตั้งแต่ฮาร์ดแวร์ไปจนถึงระบบเศรษฐกิจเสมือนจริงเลยทีเดียว
และทั้งหมดที่ว่ามานี่แหละครับ มันนำเรามาสู่บทสรุป ซึ่งก็คือคำถามสุดท้ายที่ยังไม่มีใครให้คำตอบที่ชัดเจนได้
นี่คือคำถามสำคัญที่สุดเลยครับว่า สิ่งที่ Meta กำลังทำอยู่เนี่ยเป็นการยอมทิ้งปัจจุบันที่กำไรมหาศาลเพื่อไปไล่ตามความฝันที่ไม่แน่นอน หรือว่ามันคือการวางรากฐานที่ชาญฉลาดและจำเป็นอย่างยิ่ง เพื่อการเป็นเจ้าแห่งเทคโนโลยีในทศวรรษหน้ากันแน่ ซึ่งคำตอบของเรื่องนี้ก็คงมีแต่เวลาเท่านั้นแหละครับที่จะบอกเราได้